สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะครับ ส่วนบนบ้านนะครับ ก็ช่างเพิ่นก็มารื้อแล้วนะครับ มารื้อแป้นนะครับ รื้อแป้นรื้อไม้นะครับ เพื่อที่นะครับ สิเฮ็ดข้างบนนะครับ ให้มันมิดชิด บ่ให้ฝนสาดเข้าได้ บ่ให้น้ำสาดเข้าได้นะครับ เดี๋ยวเขมก็สิไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มเติมนะครับ สั่งเหล็ก สั่งไม้นะครับ ไม้น่าจะเป็นไม้เฌอร่าพี่น้องนะครับ มาแอ้มเนาะนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นรื้อแล้วจั่งใดแน่นะครับ ก็ส่วนแรกครับพี่น้องนะครับ ก็รื้อไม้ก่อนนะครับ พื้นนะครับ เพื่ออัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็จั่งสิได้แอ้มนะครับ เนี่ยนะครับ รื้อแป้นออกนะครับ ก็คือของกะรวมๆ ไปข้างบนก่อนนะครับ ข้างบนน่าจะเป็นที่เก็บของละพี่น้องนะครับ เพราะว่าคนอยู่ข้างล่างเนาะนะครับ ก็คือเดี๋ยวกะสิแอ้มปิดนะครับ แอ้มปิดให้มันเรียบร้อย บ่ให้ฝนสาดเข้าได้นะครับ บ่ให้น้ำรั่วลงใส่พื้น ใส่ฝ้านะครับ เนี่ยครับพี่น้อง รื้อลงมาแล้วก็มาใส่ มาตัดใหม่ครับ ส่วนในครัวครับพี่น้องนะครับ ก็คือวางซิงค์ใส่ก๊อกใส่หยังเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังใส่บ่ได้ครับ ครับ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นเอาท่อนี่ออกไปแบบนี้นะครับ เอาท่ออ่อนออกไปแนวนี้นะครับ มันเขมบ่มักครับ ก็เลยบ่เอา ก็เลยให้รื้อออกนะครับ เพราะว่ามันต้องใส่ถาวรเนาะพี่น้องนะครับ ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่นะครับ ให้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ เอาเป็นท่อ PVC เลยแล้วกัน แต่ว่าอุปกรณ์มันบ่พร้อมเนาะนะครับ ซื้อของมาบ่ครบ ก็เลยเฮ็ดยังบ่ทันแล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับ เขมก็เลยว่าให้เปลี่ยนใหม่ คือมันเป็นท่ออ่อนไหมพี่น้อง <laughs> มันสิฝังอยู่ในปูน บัดเทื่อโดนๆ ไปมันก็กรอบเนาะ มันก็สิกลายเป็นว่าน้ำรั่วน้ำแตกไปจั่งซั้นนะครับ ถ้ามันเป็น PVC มันก็สิโอเคนะครับ แต่ว่าสิให้เฮ็ดให้ใหม่พี่น้องนะครับ สิให้เอาท่อเข้ามาไว้ในปูน เพราะว่ามันโผล่ไปข้างนอก มันบ่งามแหม อิเล็กเคขะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ก็คือเฮ็ดจั่งเทื่อก็อยากให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะให้เพิ่นเก็บท่อให้ใหม่ คือบ่เอาโผล่ออกมาข้างนอก จะให้เขาไปอยู่ในปูนคือกันกับในห้องน้ำเนาะนะครับ บ่ให้เห็นท่อจั่งซี้นะพี่น้องนะครับ เมื่อวานคือเพิ่นเฮ็ดไว้อีกแบบหนึ่ง ผมก็เลยให้เพิ่นรื้อเฮ็ดให้ใหม่นะครับ ให้เพิ่นรื้อเฮ็ดให้ใหม่ แต่อยากให้มันเป็นระเบียบเนาะพี่น้อง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นข้างบ้าน มันก็บ่เป็นอันนี้ซื่อ เพราะว่าตรงนี้มันก็สิได้เฮ็ดใหม่อยู่นะครับ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้มันก็สิเป็นขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง ก็บ่อยากให้มีท่อโผล่ออกมาแบบนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวสิเพิ่นเก็บท่อเข้าข้างในนะครับ ก็คือประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ คือจริงๆ แล้วเมื่อวานเพิ่นต่อแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าผมให้เพิ่นรื้อออกมาใหม่ มันบ่โอเคเนาะ <laughs> ถ้าสิเอาไว้จั่งซี้มันก็บ่โอเคแหม เอาไว้แบบนี้มันก็ มันบ่คือนะ ผมก็เลยเพิ่นเอาออกนะครับ ก็เลยบอกอ้ายเพิ่นว่าเอาเป็นท่อ PVC ซะ อันนี้มันเป็นท่ออ่อนเนาะนะครับ โดนๆ ไปมันก็กรอบ มันก็แตกตัวละ อัน PVC ยังเปอร์เซ็นต์ว่าใช้ได้เป็นหลายปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปีก็ยังว่าได้ อันนี้มันสิพอ 2 ปีบ่นี่ <laughs> อยู่ในปูนแหมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเพิ่นแก้ไขให้ใหม่ครับพี่น้องนะครับ นี่ออกครับพี่น้อง ผู้ใดก็
ต่อยว่าเกียร์ฝามาบ่
เอาสิไม่ ฝังท่อ อันฝังท่อเขาในปูนให้เด้อ ครับพี่น้องนะครับ กะ เนาะ นะครับ เฮ็ดให้ เก็บรายละเอียดนะครับ ให้แป้นมันชิดกันนะครับ อันนี้ก็คืออัดเข้ามานะครับ เพื่อให้เป็นระเบียบแนวหนึ่งแนวเดียวกัน ก็ส่วนหลังคาพี่น้องนะครับ หลังคายังยกบ่ทันได้นะครับ เพราะว่า ช่างเพิ่น ว่าเฮ็ดมื้อเดียวมันบ่แล้วนะครับ มันต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์ แล้วก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดฝนสิตกนะครับ ถ้ารื้อออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ หน้าฝนนะครับ เพิ่นก็บ่กล้ารื้อ นะครับ ก็เลยว่า สิปิด นะครับ แอ้มปิดไว้ซื่อๆซะก่อน นะครับ แอ้มไว้ซะ คือปิดบ่ให้ฝนสาดเข้านะครับ เดี๋ยวหลังคา เอาไว้ให้มันเบิดหน้าฝนซะก่อนนะครับ จั่งมายกใหม่นะครับ ก็คือสิอัดบริเวณนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงที่เป็นช่องนี้นะครับ อัดให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือก่อนสิได้ แอ้มปิดขึ้นนะครับ ก็อัดพื้นซะก่อนนะครับ อัดพื้นให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ คือปกติก็สิเป็นจั่งซี้เนาะนะครับ คุณพ่อเพิ่นเอาแป้นมาวางไว้ซื่อๆ นะครับ บ่ทันได้อัด บ่ทันได้ไสไม้นะครับ ให้มันเรียบนะครับ ก็ให้ช่างเพิ่นไล่ เก็บรายละเอียดตรงนี้ให้อยู่นะครับ แล้วก็สิประมาณนี้เนาะนะครับ ที่ว่า อัดพื้นนะครับ อัดพื้นก็สิประมาณนี้นะครับ อันนี้คือยังบ่ทันเฮ็ดอิหยังเลยพี่น้องนะครับ คือไสไม้ซื่อๆ ไสไม้ให้เรียบซื่อๆนะครับ บ่ทันได้จัดระเบียบเขานะครับ อันตัวนี้บ่ได้เอาลงบ่ ตัวนี้ใส่ได้บ่
เอาลงอื่นเนี่ย
อันนี้เป็นแป้นได้บ่นี่
ได้
แม่นบ่
เก่ากัน เป็นแป้นแอบ
อันหม่องนี้อัน ที่เขาเฮ็ดฝ้าไว้ท่านี่ เราฮู้บ่นี่ว่ามันสิได้ยับไปพุ้น มันสิได้ยับถอยหลัง
ถอยหลังบ่
แม่น ไอ้ยาวเราฮู้อยู่
เนี่ย
ตรงนี้ มันต้องถอยมาอีกแผ่นหนึ่งซี้ เพราะมันวิด จุวิดกับจุวางกับหัวพอดีนะ
เดี๋ยวยับไปอีก
แม่น ยับลงอีกพักหนึ่ง ยามขึ้นพี่น้องนะครับ ต้องระวังหัว เดี๋ยวจั่งสิลงสีลงแล็กอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ครับก็คงเก็บรายละเอียดอันนี้ไว้ซะก่อนนะครับ เพราะว่ายังยกหลังคาบ่ได้เนาะ นะครับปิดไว้นะครับก็คือจะได้เอาผ้าใบออกนะครับแล้วก็เอาไม้ ฝาเทลานะครับแอมขึ้นมานะครับ หมอยแหกแต่กระโปะ คุณแม่เพิ่นนะครับบ่มีหม่องเก็บพี่น้อง นะครับต้องกองรวมๆไว้ อุปกรณ์ครับพี่น้องนะครับไม้ฝาเชอร่านะครับมาส่ง พร้อมกับเหล็กเอาเหล็กมานำเลยเด่น10เส้นก่อนบ่พอจะเอาไหม
มันห้องละสาม
พอบ่
พ่อตัวตารางกับสามทั้งกับ
บ่พอจังสั่งเอาใหม่เนาะ
มันว่าเอาไม้ใช้น้ำจังหอง
นะครับอุปกรณ์จากไอคอนโฮมนะครับเรื่องนกท่าเฮานะครับ
ใช่
พี่เด้อลงไปนี้รถครับ
ไว้ในพุ่นละ
ไว้
นี่ละนานี่ละ นี่ละมองนี่ละ ข้างหน้านี่ละขวางไว้รถ โอ้รถมีหลายคันเนาะ
มีหลายคันบัตรลังเทือ มันกับ ผู้ถือผู้เก่านะ ความหมาย
<laughs> บ่ได้เอาเบอร์โทรมานำบ่ได้โทรบ่บางหัน
ว่าครับผมถามเอาเลย
อ๋อ ครับครับ เพราะปกติอันถ้าพี่ผู้เราเคยมาแล้วก็สิมาปั๊บโลดเนาะ ผู้เรามาดู
ว่าแต่มัน ถ้าว่ามันน้องครับ หลังเก่าอยู่ไว้หลังเก่าหลังนี้มันหลายหลังอยู่นะในเขียนที่นั่นเขียนที่นะ
ครับครับครับ
มันกับเพิ่งเจอมันว่าผู้เก่ามาส่ง
เอามามุ่งส่วนที่เอามาแอมส่วนที่แอมได้ก่อนครับพี่น้องนะครับ ก็สิ เต็มเฉพาะส่วนที่มุ่งได้นะครับขวางยาวเลยครับได้ปะ นี่ละขวางมาฮอดพี่ละได้ปะ โอเค เพราะว่ายังยกหลังคาบ่ได้ครับนะครับก็สิปิดส่วนที่ฝนสาดนี่เขาก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เบิดหน้าฝนจังสิได้มายกหลังคาใหม่จังสิแอมขึ้นให้สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือเก็บรายละเอียดนะครับส่วนที่บ่ทันแอมนี่ไว้ซะก่อนนะครับ
ใช่ครับเป็นหมอลำ
แม่นครับ
หมอลำครับอยู่ข้างในครับ
สาวน้อยครับสาวน้อย
ตอนนั้นเป็นเหมือนกันครับ
แม่นครับ
โอ้ยแอนเลยดีกัน
<laughs> อยู่หม่องเดียวกันอยู่หม่องเดียวกัน
งวดหนึงมาเล่นอยู่ตึงมีมันแต่สมัยนั้น
จะโดนๆแม่นบ่
แม่น
<laughs>
กับอยู่ที่ว่าการขนส่ง
อ๋อครับครับ
ช่วงมัน
ผ่าสีแดงลงมา เออดึงผ่าสีแดงลงมาไว้พ่อกับขั้ว ดึงผ่าสีแดงลงมา
<laughs> ให้ดึงทั้งทึ่ง
ดึงลงมา
ว่าจะไปดูว่า
มันพ่วงกับขั้วหุ่น
ไอ้ไปหยังมันกวดได้อยู่ตาราง กวดเอากวดเอา ครับพี่น้องนะครับก็
นี่มันต้องห้องพอดี
มึงเทียจังไหนไว้กูห้องอะไรเย็น
อัด ตอนนี้ก็เคลียร์
ต้องห้องพอดี
นะครับ
ต้องห้อง
เอากบใสนะครับเคลียร์ให้มันเสมอกันนะครับ เพื่อที่ว่านะครับเอา เปลี่ยนอัดลงไปแล้วให้มันเสมอกันนะครับ
สูง
ให้มันเรียบร้อยนะครับ
ตัวไหน
คือ
ตัวนี้
ของห้องพอดี สูง
ลงไปมา
อืม
พอดีแล้ว ห้องนี้ ตัวนี้ก็ยัง
ครับพี่น้องนะครับกับประมาณนี้เนาะนะครับ คือเริ่ม ขึ้นทำข้างบนนะครับพี่น้องนะครับ กับมื้อนี้เริ่มอัดพื้นนะครับก็มื้อนี้ก็คงสิประมาณนี้ซะก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะนะครับพอปูพื้นแล้วนะครับ ตีอัดพื้นแล้วสิเป็นแนวใดนะครับ เดี๋ยวจังพาพี่น้องเบิ่งต่อไป นะครับก็สำหรับคลิปนี้วันนี้เนาะนะครับก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับก็เดี๋ยวจังพอกันคลิปต่อไปนะครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านทุกๆคนก็แล้วกันครับ นะครับก็อย่าลืมด้วยพี่น้องนะครับ วันที่ 4 ที่ 5 นะครับพอกันทั้งกลุ่มปิดนะครับ พอกันทั้งกลุ่มปิดนะครับทั้งเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็จังใดก็อย่าลืมติดตามฝากติดตามในกันแล้วกันครับพี่น้องครับนะครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ